ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะคุณงามความดีของพ่อครู สมณะ พระอริยเจ้า อาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจน และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องนักศึกษาสถาบันวิชารามทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการส่งการบ้านนักศึกษาสถาบันวิชารามทุกหลักสูตรค่ะ วันนี้เป็นวันที่สามของการส่งการบ้านในรอบ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ หรือวันที่สามของการส่งการบ้านของเราค่ะ ซึ่งมีความพิเศษก็คือเรามีการ ขอจบ สัมภาษณ์จบในหลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกประกาศนียบัตร หก เดือนด้วยค่ะ ดิฉัน ดรนิตยาพรสุรสาย นิดหน่อยน้อมพรฟ้า มาร่วมรับการบ้านกับพี่น้องอีกหลายท่านนะคะ เชิญพบกับดรผุษดีเจริญวยเจตค่ะ
คุยกับภาคใต้อยู่
ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ
นะป้าแปมขอบคุณนะป้าแปมเอาเท่านี้ก่อนเสียงออกอากาศ
ผุษดีเจริญวัยเจตค่ะ ชื่อทางธรรมมั่นมิ่งบุญนะคะ
เสียงไม่ได้ขอบคุณครับ
ปัจจุบันอยู่ที่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมค่ะ มารวมตัวกันนะคะ เพื่อทำกิจกรรม กับคบและเคารพมิตรดีกิจกรรม ห้า ข้อเหมือนที่วันนี้เรากำลังทำทางซูมค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกที่ทุกแห่งค่ะ เราสามารถทำวิธีการ ห้า ข้อในการแก้ปัญหาทุกปัญหาในโลกได้ค่ะ แล้วก็ยินดีอย่างยิ่งค่ะ ที่วันนี้นะคะ เราจะมีโอกาสได้รับฟังแบ่งปันสภาวะธรรมของแต่ละท่านค่ะ ที่ร่วมกันทำกิจกรรมนี้ค่ะ
ค่ะ นี่อยู่ภูผาฟ้าน้ำนะคะ ดรผุษดีอยู่ภาคเหนือค่ะ ตอนนี้ดูใส่เสื้อก็อากาศน่าจะเย็นประมาณนึงนะคะ แต่คงไม่เย็นมากนะคะ เพราะว่าถ้าเย็นมากนี่จะเต็มนะคะ จะมีหมวกด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ มีฝนตกเมื่อคืน แล้วตอนเช้าก็ยัง มีโปรยปลายบ้างนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้สดชื่นค่ะ ทางต่างประเทศเป็นยังไงบ้างคะ ออนวิภาที่ออสเตรเลีย
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพยิ่งค่ะคารวะคุณรู้ทุกๆท่านนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะออนวิภากริฟฟิตนะคะชื่อเล่นชื่อออนชื่อทางธรรมกล้าในธรรมกล้าจนค่ะ จิตอาสาสวนป่านาบุญหกต่างประเทศนะคะประเทศออสเตรเลียนะคะ อายุห้าสิบสามปีค่ะจบการศึกษาปริญญาตรีนะคะปัจจุบันเป็นนักศึกษาของสถาบันวิชชารามหลักสูตรอริยปัญญาตรีหลักสูตรเจ็ดปีค่ะ อ่อนอยู่ปีที่สามค่ะ ค่ะสำหรับอากาศทางออสเตรเลียตอนนี้ก็เริ่มเย็นลงนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่ไม่หนาวเหมือนเมื่อวานเมื่อวานนี้อากาศเย็นมากค่ะแต่วันนี้รู้สึกว่ามันอุ่นขึ้น นะคะ ส่วน เรื่องของ การได้ที่เข้ามาร่วมรับบำเพ็ญส่งการบ้านวันนี้ก็รู้สึกว่ายินดีนะคะแล้วก็ ตั้งใจมากเลยนะคะว่าวันนี้จะต้องทำกิจกรรมทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็มานั่งรับฟังการบ้านกับพี่น้องในวันนี้ค่ะด้วยความยินดีค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ทางภาคกลางนะคะ กรุงเทพมหานครเป็นยังไงบ้างคะเม เมกิ่งแก้วประทีปบุญค่ะ
ค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่งค่ะเจริญธรรม พี่น้องผู้รู้และพี่น้องนักศึกษาทุกท่านค่ะ ค่ะ ก็ทางกรุงเทพนะคะก็อากาศร้อนค่ะร้อนถึงร้อนมากนะคะ แต่ก็อยู่ที่ไหนก็บำเพ็ญบุญได้ค่ะ แล้วก็ อากาศช่วงนี้ก็มาพร้อมกับ ฝุ่นนะคะก็ยังมีฝุ่นอากาศร้อนพร้อมฝุ่นนะคะแล้วก็ความแห้งแล้งนี่ก็จะค่อนข้างความร้อนเยอะความแห้งแล้งก็ก็มีมากกว่ากว่าที่อื่นนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ยินดีนะคะรู้สึกว่าการที่เราได้มารับฟังการบ้านนะคะมาร่วมเรียนรู้นะคะกับพี่น้องนักศึกษาวิชารามเนี่ยค่ะรู้สึกว่าถ้าถ้าเราวางใจได้เนี่ยทุกสิ่งมันก็ มันก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะมันจะผ่านไป ได้ด้วยดีด้วยใจที่มันไร้ทุกข์นะคะมันมันสำคัญมากสำหรับการที่เหมือนเหมือนมันวิชานี้มันน่าจะได้เรียนทุกคนนะคะสังคมก็จะเป็นสุขนะคะเพราะว่าเราอยู่ร่วมกันเนี่ยค่ะถ้า ในลักษณะที่ว่า มันถ้าได้เรียนวิชานี้สังคมมันจะสงบสุขอะไม่มีความรู้สึกนะคะมันมันอะไรอะไรมันก็ไม่ไม่ไม่ทำให้ทุกข์ใจได้ง่ายแล้วก็เออมันก็ผ่านไปแล้วเราก็มานั่งคิดเอ๊ะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยค่ะถ้าสถานการณ์แบบเนี้ยเราเราจะรู้สึกว่าเรา เราเราเราจะคิดอีกแบบนึงแต่ทำไมเดี๋ยวนี้เราคิดอีกแบบนึงโอ้อันนี้ก็ดีเป็นถ้าเป็นแบบนี้แล้วแบบนี้มันก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างดีไปหมดเลยใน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 ชีวิตเราในในในชีวิตที่ในสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเราไม่มีอะไรไม่ดีเลยมันสมควรมันเป็นเหตุปัจจัยให้เราได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ดีๆอีกวันหนึ่งนะคะที่มาได้มีโอกาสได้มาร่วมรับฟังการบ้านค่ะอนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ ภาคใต้ล่ะคะ พี่โสภา พี่โสภาผ่องทางธรรมนะคะ ชื่อใหม่นะคะ ยัง ยังอยู่ในช่วงฉลองชื่อใหม่อยู่นะคะ ค่ะ เชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์ที่เคารพอย่างยิ่ง เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ โสภาหนำคอกอายุ หกสิบหก ปี ชื่อทางธรรมผ่องทางธรรมค่ะ เป็นจิตอาสาจากสวนป่านาบุญสองอำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ตอนนี้ก็อยู่นครศรีธรรมราชค่ะ อากาศอบอ้าวถึงร้อนมากค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าเลยค่ะ <laughs> ก็วันนี้ก็เตรียมตัวตื่นตั้งแต่ตีห้ากว่าๆแล้วก็เริ่มไปดูต้นไม้ ตอนนี้ฝรั่งกำลังออกดอกมากเลย ได้ตัดแต่งฝรั่งไปสี่ห้าต้น แล้วก็รดน้ำอะไรทำอะไรก็ พอดีเลยค่ะ <laughs> พอเสร็จพอดีได้ยิน <laughs> ได้ยินเสียงเปิดรายการรีบวิ่งมาเปิดกล้องเลยค่ะ ค่ะ มี
<laughs>
มีความยินดีค่ะ ที่จะมารับฟังการบ้านจากพี่น้องค่ะ ค่ะ
ค่ะ เอาวันนี้นี่หน่อยได้ต้มน้ำสมุนไพรอาบด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศเขาหลังฝนตกมันก็จะมีความเย็นเล็กน้อยก็เลยสดชื่นค่ะ ได้ใช้สมุนไพร อ่า เรียก เรียกว่าได้ อ่า ทำยาเม็ดที่ เม็ดที่ห้านะคะ เม็ดที่ห้า อ่า อาบสมุนไพร อาบน้ำสมุนไพรนะคะ